สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่กดติดตามช่องนะคะ เพื่อนๆที่ชอบการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่สี่ถ้วย Four of Cup เมื่อได้ไพ่ใบนี้คือความไม่แยแส และความเบื่อหน่าย อาจเป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์ของคุณไม่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว อย่างที่คุณคาดหวัง ทำให้คุณไม่พอใจกับสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ คำสำคัญตั้งตรง ความเบื่อหน่าย ไม่แยแส สถานการณ์เคลื่อนตัวช้ากว่าที่คุณคาดไว้ ความผิดหวัง จดจ่ออยู่กับด้านลบ ปฏิเสธการยอมรับ โอกาสที่คุณมองไม่เห็น โฟกัสทั้งหมดไปในสิ่งหนึ่ง โฟกัสไม่ได้ หญ้าเขียวขจีในอีกด้านหนึ่งคือกำลังคิด หมายเลข4 ธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ดาวพระจันทร์ อัญมณีที่เกี่ยวข้องกับไพ่ใบนี้ ไข่มุก คำตอบใช่หรือไม่ใช่อาจจะ การทำบุญเสริมดวง ควรทำบุญที่วัดห่างไกลยากจน วัดไม่มีใครทอดกฐิน สัญลักษณ์สี่ถ้วย ไพ่สี่ถ้วย Four of Cup แสดงภาพชายหนุ่มนั่งอยู่ใต้ต้นโพ ซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่กำลังพิจารณาสถานการณ์ปัจจุบันของเขา ถ้วยสามใบ ถ้วยสามใบตั้งตรงบนพื้นหญ้า สิ่งนี้สามารถสะท้อนความคิดที่ว่าสถานการณ์ยังมีแง่บวก อย่างไรก็ตามเขากำลังจดจ่ออยู่กับแง่ลบ เมฆยื่นถ้วยมาทางด้านขวาของเขา ซึ่งหมายความว่ามีโอกาสอยู่ข้างหน้าเขา แต่จิตใจของเขาถูกบดบังด้วยการตัดสิน เขาไม่เต็มใจที่จะยอมรับหรือแม้แต่มองไปที่โอกาส แขนและขาไขว่ห้าง แขนและขาไขว้กัน ซึ่งอาจบ่งบอกว่าเขาไม่เปิดใจรับความคิดและบทสนทนาใหม่ๆ และปิดตัวเองด้วยการหลับตาแบบมีสมาธิ เครื่องแต่งกาย เขาสวมชุดสีส้มและสีเหลือง ซึ่งสามารถเป็นตัวแทนของช่องท้อง แสงอาทิตย์ และจักระศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่สามารถนำเสนอตัวเองเป็นอารมณ์และความมั่นใจในจินตานุภาพเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขา ความหมายไพ่สี่ถ้วย ไพ่สี่ถ้วยโดยทั่วไป Four of Cups ในการอ่านโดยทั่วไปบ่งบอกถึงการขาดความตื่นเต้นในชีวิตทั่วไปของคุณ นี่เป็นเพราะปัจจุบันของคุณเคลื่อนไหวช้ากว่าที่คุณคาดไว้ อาจบอกเป็นนัยว่าคุณกำลังจดจ่ออยู่กับความคิดด้านลบของสถานการณ์ แทนที่จะสังเกตด้านบวก ไพ่ Four of Cups ยังสามารถบ่งบอกถึงสิ่งที่บางสิ่งที่ไม่คาดฝัน ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ซึ่งทำให้สถานการณ์ไม่เป็นไปตามที่ควร ซึ่งอาจแสดงถึงความไม่แยแสอย่างมากในการหาสาเหตุว่าเหตุใดสถานการณ์นี้จึงเกิดขึ้น เมื่อได้รับการสนับสนุนจาก Two of Wands การอ่านจะหมายถึงการแสวงหาการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากความเบื่อหน่าย แต่ต้องการแรงจูงใจและความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ไพ่หัวกลับ Four of Cups มีมุมมองในแง่ดีที่เกี่ยวกับชีวิตอีกเล็กน้อย ไพ่ใบนี้สามารถเป็นสัญลักษณ์ว่าคุณมีความสามารถและพลังงานที่จะก้าวข้ามความคิดที่ว่าสิ่งต่างๆกำลังเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ และคุณจะเริ่มยอมรับสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็น คุณจะตระหนักถึงสถานการณ์ของคุณมากขึ้น และมีความชัดเจนและมุมมองมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องทำต่อไป คุณเข้าใจว่าการขาดความตื่นเต้นและความสม่ำเสมอที่น่าเบื่อนั้นเป็นเพียงชั่วคราว และจะเปลี่ยนไปตามความพยายาม ความรักและความสัมพันธ์ Four of Cups เป็นไพ่ที่เป็นกลางเมื่อปรากฏในการอ่านเกี่ยวกับความสัมพันธ์ มันสามารถบ่งบอกถึงช่วงเวลาแห่งความเบื่อหน่ายและการขาดพลังในความสัมพันธ์ปัจจุบันของคุณ ซึ่งอาจทำให้คุณหรือความสัมพันธ์ของคุณกลายเป็นคนเฉยเมยและเคลื่อนไหวช้า แม้ว่านี่จะไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่อาจถึงเวลาแล้วที่คุณจะลองทำสิ่งใหม่ๆ ในความสัมพันธ์ของคุณ เพื่อนำประกายแห่งพลังงานกลับคืนมา อย่างไรก็ตาม พลังงานที่มากเกินไป อาจบ่งบอกถึงดราม่ามากเกินไป ดังนั้น Four of Cups ยังเป็นสัญญาณที่ดีของช่วงเวลาที่ผ่อนคลายที่จำเป็นในความสัมพันธ์ของคุณ คุณอาจรู้สึกเบื่อที่ความสัมพันธ์ของคุณยังคงเหมือนเดิม โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง อาจหมายถึงเวลาที่ต้องลองอะไรใหม่ๆ หรือคุณอาจไม่พอใจกับสถานการณ์และความสัมพันธ์ปัจจุบันของคุณ ไพ่หัวกลับ Four of Cups ในการอ่านความสัมพันธ์ ความสามารถระบุช่วงเวลาของการตรัสรู้ หลังจากการไตร่ตรอง เป็นไปได้ว่าคุณได้ผ่านช่วงเวลาแห่งการใคร่ครวญอย่างลึกซึ้ง และตอนนี้กำลังเริ่มเข้าใจว่า เป้าหมายและความทะเยอทะยานที่คุณมีต่อความสัมพันธ์ของคุณคืออะไร เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจต้องหยุดพักชั่วคราว เนื่องจากขาดความตื่นเต้นและพลังงาน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องทบทวนสถานการณ์และสถานะของคุณใหม่ และก้าวไปข้างหน้าด้วยแผนการที่มั่นคง กลับกัน หากรู้สึกพอใจและรู้แจ้ง เติบโตทางอารมณ์ ยอมรับปัจจุบัน ก้าวไปข้างหน้า เปลี่ยนแปลง และมองในแง่บวก อารมณ์ไม่คงที่ แสดงออกทางอารมณ์ มองโลกในแง่ร้าย ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง กดหัวใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ